สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับมาในเวอร์ชันนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเจ็บจมูกมากเลยคือแบบว่าขณะผมอยู่มุกดาหาร จังหวัดที่ค่อนข้างอยู่ห่างไกลแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นไซส์ขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ตื่นมานี่คือจามรัวๆแบบหายใจขี้มูกตันดังคือแบบโอ้โหหนักอยู่หนักอยู่วอนขอร้องคือใครที่แบบว่ารีวิวเครื่องกรองอากาศดีๆเนี่ยช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือเรื่องของลีกใหม่ในวงการบาสเกตบอลนะตอนนี้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบพูดมาหลายคลิปแล้วแหละเรื่องของลีกใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ผมก็พูดว่าเอ้ยมันมีกลุ่มทุนหน้าใหม่นะที่กำลังจะทำลีกบาสขึ้นมาแข่งกับ เอ็น บี เอ จะทำแบบระบบแบบนี้นี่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 ล่าสุดมาวันนี้ครับท่านผู้ชมครับอดัมซิลเวอร์ก็ออกมาเปิดเผยต่อเลยครับเฮ้ยจะไปสนใจลีกใหม่ไร้สาระเพราะว่า เอ็น บี เอ นะตอนนี้เนี่ยกำลังทำการพูดคุยกับฟีบ้าแล้วก็แบบว่าดูเหมือนว่านะครับในเดือนมีนาคมก็คืออีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะครับทางด้านของ เอ็น บี เอ แล้วก็ฟีบ้าเนี่ยจะทำการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะแถลงในเรื่องของว่าบทสรุปว่าแนวทางของลีกใหม่ที่จะทำขึ้นในฝั่งยุโรปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร อันนี้เขาใช้คำว่าจะบอกข้อสรุปเลยนะครับซึ่งพอผมอ่านข่าวนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันเร็วจังวะก่อนหน้านี้เนี่ยยังบอกว่าต้องรออีก สองถึงสาม ปีอยู่เลยแต่ว่าพอมาตอนนี้เนี่ยคือเลื่อนมาเป็นแบบว่าเดือนมีนาคมนี้แล้วคือทำไมมันคุยกันเร็วจังซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีได้หลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลีกใหม่ที่จะมาแข่งกับ เอ็น บี เอ เรื่องของ เอ็น บี เอ ที่เรตติ้งลดฮวบและเรื่องที่สามครับเรื่องของปารีสเกมอันนี้บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นนะครับแต่ว่าในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานี้เนี่ยทางด้านของ Indiana Pacers กับซานโตสเปอร์เนี่ยเขาตัดสินใจไปแข่งกันที่นู่นปารีสนะครับลองไปแข่งดูว่าเออถ้าแข่งนอกอเมริกาผลตอบรับจะเป็นอย่างไรซึ่งผลตอบรับเนี่ยมันออกมาดีมากๆเพราะอย่าลืมนะครับว่าโมเดลในการทำธุรกิจของ เอ็น บี เอ สาเหตุหนึ่งเลยว่าทำไมในช่วงฤดูกาลปกติเนี่ยมันจะต้องแข่งกันยาวนานขนาดนี้ไอเหตุผลที่บอกว่าทีมจะได้มีการเตรียมตัวนู่นนั่น ตะแหล <laughs> มันก็ไม่ตะแหลขนาดนั้นหรอกครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุก็คือโมเดลในการทำธุรกิจของ เอ็น บี เอ ตอนแรกเลยก็คือว่าพวกเขาต้องการที่จะขายตั๋วคือขายตั๋วรอบนึงมันได้เงินเยอะรวมไปถึงลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยพอไปที่ปารีสแล้วโอ้ตั๋วมันขายหมดแล้วคนก็ให้ความสนใจคนก็อยากดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยกลายเป็นว่าเอ้ยการที่เอาทีม เอ็น บี เอ ไปแข่งที่ต่างประเทศเนี่ยมันดีนะแล้วเมื่อแบบหักลบกับค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ดูมีสิทธิ์ดูเป็นไปได้ซึ่งตรงนี้อดัมซิลเวอร์เองบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของ เอ็น บี เอ ฟีบ้านะครับรวมไปถึงนะครับเหล่าแบบผู้ถือหุ้นต่างๆที่แบบว่าอยู่ใน เอ็น บี เอ อยู่แล้วแล้วก็คนที่แบบว่าจะเป็นกลุ่มทุนที่เข้ามาเสริมเนี่ยพูดคุยตรงกันค่อนข้างที่จะลงตัวเหลือเพียงแต่สองประเด็นหลักๆครับที่ยังไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่ก็คือเรื่องของกฎในการเล่นเพราะอย่าลืมครับว่าตอนนี้ เอ็น บี เอ เนี่ยมันเป็นลีกบาสเกตบอลก็จริงแต่มันเป็นลีกในแง่ของการ entertainment กฎการเล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็ส่งเสริมให้ผู้เล่นแบบเน้นทำแต้มสามารถยิงได้นู่นนั่นแต้มมันก็เลยเฟ้อขึ้นมาในขณะที่ทางด้านของฟีบ้าเนี่ยก็ยังคงแบบว่าคงแบบ traditional คือยังแบบฟาวยากกว่าเดิมแล้วก็ในการทำแต้ม คนเซนเตอร์สามารถยืนโซนได้อะไรอย่างเงี้ยคือทางฝั่งยุโรปเขาเป็นแบบนี้ดังนั้นอ่ะอันนี้คือประเด็นสำคัญครับว่าถ้า เอ็น บี เอ ไปทำลีกใหม่ในยุโรปเนี่ยกฎเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทางฟีบ้าจะต้องมีส่วนร่วมในการทำตรงนี้ขึ้นมาอย่างแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนที่พวกเขาแบบว่าทำลีกขึ้นมาปุ๊บลีก เอ็น บี เอ กับลีกจากฝั่งยุโรปแชมป์เนี่ยเวลามาเจอกันเนี่ยจะใช้กฎไหนจะใช้แบบจะเล่นแข่งกันยังไงอะไรเงี้ยเพราะยังไงซะสองลีกเนี่ยมันจะต้องมาแข่งกันอย่างแน่นอน รวมไปถึงเกม All Star ด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยแชมป์ของ เอ็น บี เอ กับแชมป์ของยุโรปมาเจอกันอะไรเงี้ยอดัมซิลเวอร์บอกเลยครับว่าในอนาคตเนี่ย All Star Game เนี่ยมันจะเป็น World versus กับ ยู เอส เอ คือทีมต่างๆที่แบบว่าเมืองประเทศไหนก็ได้ The World เลยมาปะทะกับผู้เล่นของ ยู เอส เอ มาเจอกัน มันก็เลยจะกลายเป็นศึกศักดิ์ศรีเลย มันไม่ใช่แค่แบบ East กับ West อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือแบบโอ้แบบประเทศมหาอำนาจเดิมอย่างอเมริกามาเจอกับคนทั่วโลกแล้วเราก็เห็นครับว่าผู้เล่นจากต่างประเทศที่ไม่ใช่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางคนก็แบบหลายคนเนาะได้ เอ็ม วี พี นิโคลาโยคิดลูก้าดอนซิชยานิสอันเตโนโปโจเอมบีที่ผมพูดมาเนี่ยตัว top ๆของลีกเลยเนี่ยคือไม่ใช่เป็นคนอเมริกานะครับเป็นคนแบบต่างประเทศมาทั้งนั้นเลย ก็เลยแบบเออแบบเนี้ยถ้าสมมติมาเจอแบบเนี้ยทีม ยู เอส เอ มันจะสู้ได้เปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วเรื่องประเด็นของ All Star นี้นะครับตัวอดัมซิลเวอร์เองบอกว่าณตอนนี้ใจเขาเนี่ยหมายถึงว่าที่คุยกันเนี่ยก็อยากให้เป็น World versus ยู เอส เอ นั่นแหละแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าดูตามแบบว่าตามกฎอะไรเนี่ยมันยังทำไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าเรื่องของอัตราส่วนของผู้เล่นที่เป็น international แล้วก็ผู้เล่นที่เป็น ยู เอส เอ เนี่ยมันยังแบบต่างกันอยู่ คือผู้เล่น ยู เอส เอ ในลีกนะตอนนี้นะครับผู้เล่นที่มาจาก ยู เอส เอ เนี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผู้เล่นที่เป็นต่างชาติเนี่ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยในแง่ของความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของจำนวนในการเลือกเข้าไปเล่นติด All Star เนี่ยทางฝั่งของ ยู เอส เอ ก็อาจจะแบบเสียเปรียบหน่อยเขาก็ดูแบบไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เพราะว่าผู้เล่น ยู เอส เอ มันต้องแบบแข่งกันเยอะไงเพราะว่ามีแบบพูผู้เล่นที่เยอะกว่า แต่ว่าในอนาคตนะครับถ้าหากว่าเป็นลีกยุโรปที่ขึ้นมาปุ๊บแล้วแบบเอ้ยมีผู้เล่นที่ไปเล่นฝั่งยุโรปแล้วเป็นแบบ เอ็ม วี พี มีอะไรขึ้นมาปุ๊บมันก็อาจจะเกิดความเท่าเทียมกันมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นอนาคตอันใกล้ผมเชื่อว่าไม่เกิน สาม ปีเนี่ยน่าจะได้เห็นลีกนี้ขึ้นมานะครับจากที่ผมติดตามข่าวมาอยู่ณขนาดนี้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการแบ่งรายได้ เรื่องของการแบ่งรายได้เนี่ยคือ เอ็น บี เอ เข้าไปช่วยในแง่ของการทำการโฆษณาแล้วก็ทำแบบให้คนมันดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยตัวฟีบ้าเองก็ต้องมาคุยเหมือนกันนะครับว่าเขาจะไปดูแลส่วนไหนแล้วก็แบ่งรายได้กันยังไงตรงเนี้ยเป็นสองส่วนหลักๆนะครับที่ดูเหมือนว่ายังคุยกันไม่ลงตัว แต่ว่าเดือนมีนาคมนี้นะครับที่จะถึงนี้เนี่ยผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะก็อยากให้ลีกใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นมา แล้วอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่อดัมซิลเวอร์พูดนะครับว่าต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านของโค้ชป๊อปแล้วก็ทีมซานโตสเปอร์นะที่เป็นคนปูทางให้ เอ็น บี เอ เนี่ยเข้าสู่แบบวงจรแบบ global league ก็คือถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในอดีตนะครับทีมที่แบบว่าเชื้อเชิญให้คนต่างชาติเข้ามาเล่นแบบว่าหลายๆ คนในทีมเนี่ยมันคือทีมสเปอร์ไม่ว่าจะเป็นโทนี่ปาร์เกอร์มานูจิโนบิลี่อะไรอย่างเงี้ยครับคือเอาผู้เล่นต่างประเทศมาแล้วก็เอามา train มาเล่นในแบบของอเมริกา ซึ่งตรงนี้มันเป็นการเปิดโลกทำให้ เอ็น บี เอ หรือว่าคนอเมริกาเนี่ยได้เห็นนะครับว่าผู้เล่นชาวต่างชาติเนี่ยถ้าสมมติมาเล่นในอเมริกาจริงๆเนี่ยมันเล่นได้แล้วก็มีคนมีฝีมือเยอะแยะมากมาย ซึ่งตรงนี้มันเป็นความตั้งใจครับของ อาร์ ซี Buffon อาร์ ซี Buffon เนี่ยก็เป็นเหมือน ซี อี โอ เป็นแบบว่าคนประธานอะไรของทีมซานโตสเปอร์แล้วก็ของโค้ชป๊อปนี่แหละครับเกรกโปโปวิชที่แบบคุยกันมาตั้งแต่แรกเป็นเป็นยี่สิบ ปีแล้วนะว่าแบบเออเราต้องการให้ทีมเนี่ยมีตลาดมากกว่าแค่อยู่ในอเมริกา ต้องการให้ทีมเนี่ยเอาผู้เล่นแบบชาวต่างชาติเข้ามาเพราะว่าพวกเขาสามารถเล่นได้ต้องการสร้างความแตกต่างตรงนี้มันเป็นวิสัยทัศน์นะครับของของทีมสเปอร์ที่มีตั้งนานแล้ว ซึ่งถ้าสมมติไม่มีวิสัยทัศน์ตรงนี้นะครับของ สอง คนนี้นะครับจากทีมสเปอร์เนี่ยมันก็อาจจะทำให้การแบบควบรวมณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้นะครับตัวอดัมซิลเวอร์ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยอยากจะให้เกม All Star Game เนี่ยมันกลับมามีการแข่งขันกันแบบเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยดูกันอะคือแบบแข่งกันจริงๆ มีทั้ง entertainment แล้วก็มีความ competitive คือต่อสู้กันจริงๆ ซึ่งไอการที่ The World versus อเมริกาเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะตัดปัญหาได้ทุกอย่างเลย เพราะว่าณปัจจุบันอย่างที่เราเห็นเนาะแบบผู้เล่นแบบว่าเล่นกันเหยาะๆแยะๆเล่นแบบทำแต้มอย่างเดียวไม่ยอมป้องกันกันเพราะว่ากลัวการบาดเจ็บแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวแทนของแบบเฮียตัวแทนของทีมชาติอเมริกา มันเหมือนทีมชาติอเมริกาเลยนะ แล้วก็มาเจอกับเนี่ยโอ้ศักดิ์ศรีมันเป็นเรื่องนอกเหนือจากเงินไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยไอความ competitive เนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาที่ข่าวต่อมากันหน่อยดีกว่านะครับกับเรื่องราวของเดริกโรสนักบาสที่ทุกคนเนี่ยต่างชื่นชอบ แล้วก็ยอมรับในฝีมือถึงแม้ว่าจะมีช่วงระยะเวลาในการเล่นค่อนข้างสั้นนะครับซึ่งตรงนี้เดริกโรสเนี่ยถูกเอาไปเปรียบเทียบกับผู้เล่นหน้าใหม่อย่างจามอแรนแล้วก็ได้มีการให้คำสัมภาษณ์จากเดริกโรสล่าสุดนะครับว่าเอ้ยอย่าเอาตัวเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับจามอแรนเลย เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวจามอแรนเนี่ยเหนือกว่าเขาเยอะในแง่ของความที่กระโดดก็สูงกว่า และรวมไปถึงวิธีการเล่นที่เสี่ยงอันตรายมากกว่าเดริกโรสออกมายอมรับเลยนะครับว่าจามอแรนเนี่ยเล่นหลายจังหวะหลาย play เนี่ยแบบโอ้โหถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาจะไม่เลือกเล่นแบบนี้ เพราะมันดูอันตรายและมันดูเสี่ยงมาก ในขณะเดียวกันก็ชื่นชมจามอแรนนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วถ้ามองไปที่ตัวจามอแรนจริงๆแล้วเนี่ยจามอแรนไม่ใช่ point guard ที่บ้าดีเดือดอย่างเดียว คือเราจะมองแบบจามอแรนมีแต่พลังกระโดดมีแต่ความ dunk อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเดริกโรสบอกว่าจากที่ได้ไปสัมผัสจามอแรนจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆจามอแรนคือ pure point guard คือ skill ที่ดีที่สุดของจามอแรนรู้ไหมคืออะไร คือการจ่ายบอลถ้าสมมติวันไหนจามอแรนแบบว่ายิงไม่มายิงไม่แม่นอะไรเงี้ยเขาสามารถ assist ได้ถึง สิบสองถึงสิบสี่ ครั้งต่อเกมเลย เพียงแต่ว่าจามอแรนน่ะแบบชอบข้ามเข้าหาห่วงเท่านั้นเองณปัจจุบันจามอแรนเนี่ยมีค่า assist เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ครั้งต่อเกมนะครับอันนี้คือตลอดการเล่นอาชีพเลย ซึ่งตัวเลข assist ตรงนี้นะครับเมื่อไปเปรียบเทียบของเดริกโรสเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่าเดริกโรสพอสมควรนะครับคือเดริกโรสมีค่าเฉลี่ยในการ assist ต่อเกมตลอดการเล่นอาชีพอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสอง ครั้งครับบางคนก็บอกเฮ้ยเดริกโรสเล่นมาเยอะกว่า สิบห้า ฤดูกาลจามอแรนมันก็เลยดูน้อยกว่าแต่เมื่อเราไปดูในรายละเอียดนะครับเดริกโรสเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการ assist ที่มากที่สุดเท่าที่เขาเคยทำได้ต่อหนึ่งฤดูกาลเลยนะครับนั่นก็คือ เจ็ดจุดเก้า ครั้งต่อเกม ในขณะที่จามอแรนเนี่ยเคยมีค่าเฉลี่ย assist มากที่สุดถึง แป ปดจุดหนึ่ง ครั้ง และอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่เดริกโรสชื่นชมจามอแรนในการจ่ายก็คือว่านี่ขนาดจามอแรนไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการยิง สาม คะแนนนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการเล่นถ้าสมมติว่าจามอแรนยิง สาม แต้มแม่นพื้นที่ในการจ่ายมันก็มีมากขึ้นใช่ไหมแต่เนี่ยจามอแรนคือแบบสายข้ามเข้าหาห่วงสายกระโดดอะไรอย่างนี้เลยยังจ่ายได้มากขนาดเนี้ยมันก็เลยแสดงให้เห็นเลยครับว่า skill ในการจ่ายบอลในการแบบว่าส่งน้ำหนักให้พอดีมือรวมไปถึง ไอ คิว บาสเกตบอลที่แบบว่าเลือกจ่ายเลือก play เล่นเนี่ยจามอแรนเนี่ยทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่คือสิ่งที่เดริกโรสออกมาเปิดเผยนะครับว่าเนี่ยอย่าเลยมันคนละสไตล์กันนะครับมันคนละสไตล์กันคือโดยสรุปโดยรวมแล้วนะครับเดริกโรสเหมือนจะพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยจามอแรนเนี่ยไม่ได้เล่นเหมือนกับเขานะคือเขาเนี่ยเป็นพวกแบบว่าแหวกเข้าหาห่วงทำแต้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วของจามอแรนเนี่ยเราอาจจะเห็นไฮไลท์ในการ dunk โหดๆของเขาหรืออะไรอย่างงี้ก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจามอแรนเป็นพวกแบบบาส ไอ คิว นะเป็นแบบพวกจ่ายบอลได้ดีมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามเดริกโรสว่าสองคนนี้เล่นเหมือนกันไหมเดริกโรสบอกว่าไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะครับอันนี้โดยสรุปนะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับทางด้านของชาลส์บาร์คลีย์เนี่ยอดีตผู้เล่น เอ็น บี เอ แล้วก็เป็นตำนานของ เอ็น บี เอ นะขณะนี้เนี่ยก็ยังออกมาเตือนจามอแรนนะครับว่าหลายครั้งที่จามอแรนเลือกเล่น play บางอันเนี่ยมันเป็นการเล่นที่ดูประมาทเกินไปแบบบางทีมันไม่ต้องเล่นแบบนี้ก็ได้อยากให้หลีกเลี่ยงการปะทะอะไรอย่างนี้หน่อยเพื่อที่จะรักษาความยืดระยะในการเล่นนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนดูหลายๆ คนก็น่าจะสัมผัสได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งจามอแรนก็เคยออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าอุ้ยผมจะไม่ dunk อีกแล้วผมจะไปเน้นชูตมากขึ้นสุดท้ายก็คือเก่าก็กลับมา dunk คือเก่า dunk แสกหน้าคนนู้นคนนี้อีกเหมือนเดิมแต่ว่าตรงนี้มันก็เป็นเสน่ห์ของ เอ็น บี เอ นั่นแหละครับเอาเมื่อพูดถึงชาลส์บาร์คลีย์แล้วนะครับก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าชาลส์บาร์คลีย์เนี่ยแกออกมาวิพากษ์วิจารณ์เจสันเททัมอันเป็นที่รักของแฟนๆบอสตันเซลติกค่อนข้างแรงแต่เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนพูดเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่านะอันนี้ชาลส์บาร์คลีย์เป็นคนพูดนะครับเพราะว่ามันมีการประกาศติดออลสตาร์มาปุ๊บเสร็จปุ๊บเจสันเททัมก็ติดมาใช่ไหมชาลส์บาร์คลีย์ก็แบบว่า ผมเนี่ยไม่ได้อยากจะว่าเจสันเททัมนะ he's a great player เขาคือผู้เล่นที่ดี เขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่ถามว่าเขาดีพอที่จะ represent ประเทศนี้ไหม เขาดีพอจะเป็นแบบติดออลสตาร์นี้ไหม ผมว่ายังไม่พอว่ะ โอ้ ชาลส์บาร์คลีย์พูดนะครับ นี่คือตำนาน เอ็น บี เอ ผู้อยู่กับลีกนี่มาอย่างยาวนาน แล้วก็เป็น commissioner อะไรนะ commentator เป็นทั้งผู้บรรยาย เป็นทั้งนักวิเคราะห์ใน เอ็น บี เอ ที่มีประสบการณ์ ถ้าจะไปด่าไปด่าเขาไม่จะมาด่าผมมันประมาณว่านี่แหละครับ เจสันเททัมไม่ควรติดออสตาร์อ่าถ้าพูดกันตามตรงอ่าถ้าถ้าพูดกันแบบภาษาแบบง่ายๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ชาลส์บาร์คลีย์พูดนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ นอกจากที่เจสันเททัมจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผมนะครับอ่าผมยอมรับเลยอ่ะเพราะว่าผมมีคลิปว่าเจสันเททัมเยอะอยู่แต่ถามว่าผมเกลียดเขาไหมไม่นะครับ แล้วมีคนนึงก็คือชาลส์บาร์คลีย์นี้นะครับที่ผมรายงานไป แล้วก็มีคนนึงครับคือแบรนดอนเจนดิงอดีตนักบาส เอ็น บี เอ เหมือนกันนะครับก็ออกมาเรียกเจสันเททัมว่าเป็น the softest ก็คือเป็นผู้เล่นที่อ่าอ่อนที่สุดที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของ Boston Celtics คือแบรนดอนเจนนิงพูดประมาณว่าแบบเออถ้ามึงไม่ soft อะถ้ามึงเล่นได้จริงๆอะทำไมไม่ได้ Final เอ็ม วี พี ล่ะ แล้วทำไมบาง play แบบชอบให้แบบเจเลนบราวน์เป็นคน run play อะไรอย่างเงี้ยทำไมตัวเองไม่เล่นอะไรไม่นะพี่เจสันเททัมเขาเป็น all round player เขาสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนในการเล่น แต่ในสถิติเจสันเททัมยิงเยอะที่สุดในทีมเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ อันนี้คือเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังอ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้นิดนึงขอแก้นิดนึงสิ่งที่ชาลส์บาร์คลีย์พูดไม่ได้บอกนะครับว่าเจสันเททัมเนี่ยไม่ดีพอสำหรับการติดออสตาร์แต่เป็นการแซวครับเพราะว่าชาลส์บาร์คลีย์เหมือนว่าตอนที่เขาประกาศว่าใครติดออสตาร์บ้างเนี่ยชาลส์บาร์คลีย์เหมือนได้ประกาศชื่อเจสันเททัมว่าเนี่ยคนที่ติดออสตาร์อีกหนึ่งคนต่อไปก็คือเจสันเททัมแล้วก็แซวต่อนิดนึงว่าเป็นผู้เล่นที่ great player ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่ยังไม่ดีพอที่จะเล่นให้กับทีมชาติเพราะว่าตอนที่แข่งโอลิมปิกต่อให้มีชื่อก็ตามเนี่ยแต่เจสันเททัมก็มีแต่ได้ไปนั่งเป็นมานั่งสำรองเกมสำคัญก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนพูดประมาณว่าแบบเออเป็นผู้เล่นที่เล่นเก่งเล่นดีติดออสตาร์แต่ยังไม่ดีพอที่จะ represent หรือเป็นตัวแทนของประเทศนั่นเองครับ สุดท้ายกลับมาเรื่องของซูเปอร์สตาร์ตัวจริงที่ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสนามหรือนอกสนามเขาเป็นซูเปอร์สตาร์และเป็นที่รักของใครหลายๆคนเนี่ยพูดแบบนี้กูโดนด่าอีกนั่นก็คือสเตฟเคอรีกำพลมึงมันติ่งวอลเยอร์มันปอย ว้าวคือข่าวมันมาเนี่ยเขาเพิ่งโพสต์วันนี้เลยข่าวนี้มันออกมาเนี่ยผมก็ต้องรายงานคือไม่ใช่ว่าข่าวนี้มันเกิดมาเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็ผมก็เลือกข่าวนี้มาเล่ามันไม่ใช่ไงมันเกิดขึ้นวันนี้เรื่องของสเตฟเคอรีที่ดูแลเด็กๆภายในทีมคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยควนตินโพสผู้เล่นวงในที่เป็น rookie หน้าใหม่ของทีมจริงก็ไม่ใช่ rookie ขนาดนั้นเพราะเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วเขาเนี่ยเล่นในมหาลัยมาอย่างยาวนานเล่นจนจบจนอายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็เข้ามาเล่น เอ็น บี เอ ไปเล่นใน G League แล้วทางด้าน Golden State Warriors เห็นแบบก็อ้าวขึ้นมาขึ้นมาเล่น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 เพราะว่าตอนนี้ทีมไม่ค่อยมีวงในเอาบัดดี้ฮิลมาช่วยแต่แม่งก็เหมือนเล่นกากอีก <laughs> สุดท้ายควอนตินโพสมาเสร็จปุ๊บได้รับสัญญาตัวสัญญาของควอนตินโพสผมเองไม่แน่ใจบางที่บอกว่าได้ประมาณ ห้าแสน กว่าเหรียญแต่ว่ายังไม่การันตีก็คือว่าในสัญญาเขียนว่า ห้าแสน เหรียญก็จริงแต่ว่าคุณต้องเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถึงจะได้ ห้าแสน นะส่วนเงินที่การันตีจริงๆเนี่ยมันได้ประมาณแค่ หกหมื่น กว่าเหรียญ หกหมื่น กว่าเหรียญเนี่ยมันถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับการเป็นนักบาส เอ็น บี เอ หรือว่าอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะซื้อรถนั่นเป็นสาเหตุที่เวลาจะมาสนามมาฝึกซ้อมหรือว่าแบบว่าจะไปไหนในเมืองก็แล้วแต่เนี่ยตัวควอนตินโพสเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียก Uber แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งครับท่านผู้ชมครับทีม Golden State Warriors ก็ไปแข่งเกมเหย้าไปแข่งต่างเมืองแล้วพอไปแข่งเสร็จปุ๊บกลับมาที่ซานฟรานซิสโกอยู่ที่สนามบินเนี่ยคนอื่นที่เขามีเงินมีสัญญาก้อนโตแล้วเขาก็แบบมีรถขับไงเออไปเลยสวัสดีเพื่อน วี บาย ดี วี บาย ดี บางคนก็ขับยามาฮ่าสักพักควอนตินโพสก็แบบไอ้เหี้ยคนอื่นเขาเริ่มกลับกันหมดแล้วว่ะตัวเองยังเรียก Uber ไม่ได้เลยคือแบบไม่รู้เป็นไรกดไม่ได้ไม่มีรถรับก็มีเพื่อนร่วมทีมโทรมาเอ้ยเป็นยังไงวะกลับบ้านได้ยังอะไรอย่างเงี้ยควอนตินโพสก็บอกเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวก็คงมีรถมารับอะไรเงี้ยคือคนอื่นเขาก็เป็นห่วงแหละแต่เป็นห่วงในแง่ของการที่โทรถามไม่เฉยแต่ก็ไม่ได้แบบนึกออกไหมไม่ได้มาช่วยเหลือไม่ได้มาอะไรแบบเพราะว่าควอนตินโพสก็แบบเป็นแค่ rookie หน้าใหม่เข้ามาไม่ค่อยสนิทกับใครอะไรเงี้ยตอนแรกสิบนาทีก็ไม่เป็นไรผ่านไปสิบห้านาทีเอ้ยเฮียเริ่มไม่ใช่ละยี่สิบนาทีชิบหายแล้วกลับบ้านยังไงเนี่ยใครให้อาหารหมาสักพักควอนตินโพสเริ่มเครียด จะหันไปทางไหนดีหันมาปุ๊บมีแสงสว่างเฮ้อสเตฟเคอร์รี่เดินมาควอนตินโพสบอกว่านึกว่าเป็นแบบเป็นแบบพระเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนว่าควอนตินโพสเห็นภาพยังไงของสเตฟเคอร์รี่นะข้อดีของกลับมาอยู่บ้านคือมีของเล่นเยอะสำหรับคนทั่วไปเวลาเห็นเคอร์รี่ใส่ชุดบาสเดินมาก็จะแบบนี้ ว่ายังไงควันตินโพสมีอะไรให้ช่วยไหมแต่วันนั้นควันตินโพสเห็นเคอรี่หันมาแบบนี้เลยครับ
เธอเปรียบเสมือนพ่อพระอันเป็นที่รักของทุกคนเดินมาควนตินโพสนี่นายยังหารถกลับบ้านไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ควันตินโพสผู้ประสบภัยก็ได้ตอบกลับไปว่าใช่ฮะพี่ลี่ฮะไม่รู้มือถือผมเป็นไรฮะสงสัยเน็ตตัดไม่มีเงินจ่ายค่าเน็ต
เคอรี่ก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรไอ้หนุ่มโพสเดี๋ยวฉันน่ะจะไปส่งนายเองปึ้ง
โอ้โหณจังหวะนั้นครับมันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆในหัวของควันตินโพสเนี่ยมีเพลงของพี่แอดคาราบาวขึ้นมาเลยคนไหนคนไทยคนไหนคนไทยถ้ามีน้ำใจแล้วคนไทยแน่นอนเฮ้ยควันตินโพสหันหน้าไปมองเคอรี่บอกคนบ้านเดียวกันนี่คนไทยนี่ควันตินโพสเลยบอกว่านี่คือสิ่งที่น่าประทับใจมากคือนึกออกไหมมันไม่ใช่การช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่อะไรมากแต่ว่ามันทำให้เขารู้สึกศรัทธาแล้วก็เคารพรักเคอรี่มากเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเคอรี่คือซุปเปอร์สตาร์ของทีมเคอรี่คือคนที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องมาสนใจเขามากที่สุดเลยนึกออกไหมเพราะเปรียบเทียบตามลำดับชั้นเนาะอันนี้ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงเคอรี่แม่งในทีมนี่คือแบบสูงสุดไปเลยอ่ะคือเคอรี่จะลงสนามบินแล้วไปเลยไม่ต้องสนใจใครเลยก็ได้ในขณะที่ตัวเขาเพิ่งเป็นแค่ rookie หน้าใหม่หัวใจใสๆยังมีสิวอยู่ที่ดากอยู่เลยเคอรี่กลับลงมาช่วยเหลือเขาขึ้นมาพาไปกลับบ้านส่งกลับบ้านโอ้โหนี่แหละความเป็นผู้นำของสเตฟเคอรี่ที่ทำให้เด็กในทีมเคารพรักแล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง rebound ให้เขาทุกครั้งสกรีนให้เขาทุกครั้ง <laughs> เพื่อให้เขาได้ยิงบอลนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เออเป็นความน่ารักนะครับของสเตฟเคอรี่สำหรับคนที่ชอบอยู่แล้วก็คงชอบไปแต่ถ้าใครไม่ชอบเคอรี่นั้นไซส์ก็คงด่าผมสินะว่าผมเป็นติ่งเคอรี่ส่วนเจสันเททัมถ้ามีเรื่องราวดีๆส่งมาที่เพจ เอ็น บี เอ Time นะครับเดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังนะผมก็อยากเล่าเรื่องราวดีๆของเจสันเททัมเหมือนกันขอแค่อันที่มันไม่ใช่แบบว่าเลี้ยงลูกชายตัวเองนะคือผมไปดูอันไหนทีไรก็คือเรื่องราวที่น่าประทับใจของเจสันเททัมมีอันเดียวเลยก็คือเป็นพ่อที่รักลูกมากเลี้ยงดูลูกไม่ว่าจะเพื่อนไปเที่ยวกันเที่ยวผับตัวเองก็เลี้ยงดูลูกอะไรเงี้ยคือแบบคือมีเรื่องอื่นหน่อยมีเรื่องอื่นหน่อยนะ